อ่าว่าไงเสริมสุขกสิประเดชลูกน้องมึงทำไมไม่กล้ามองหน้ากูวะ ขับรถผ่านกูเมื่อกี้เนี่ยอยู่สกลนครฮะ ฮะเสริมสุขกสิประเดช ไอทีวีแต่ก่อนติดช่องเก้า ฮะเสริมสุขกสิประเดชไอ้ผู้ชายนี่ไง รอบกูเฮ้ รอบกูให้มึงขับผ่านหน้าบ้านกูเนี่ยที่มึงท้ากูเนี่ย มึงเดี่ยวกูไหมคุย บนเวที บอกลูกพี่มึงหน่อยนะเว้ย เสริมสุขกสิประเด็นนะบอกคุย โคตรแม่งไอ้ควาย เป็นมาดใหญ่นะมึงคุย
เออว่าไงเสริมสุขกสิประเดชลูกน้องมึงทำไมไม่กล้ามองหน้ากูวะ
กึ่งจึงกึ่งจึงอะไรมึงอ่ะ
ขับรถผ่านกูเมื่อกี้อยู่สกลนครฮะ ฮะเสริมสุขกสิประเดช ไอทีวีแต่ก่อนติดช่องเก้า ฮะเสริมสุขกสิประเดชไอ้ผู้ชายนี่ไง รอบกูเฮ้ รอบกูให้มึงขับผ่านหน้าบ้านกูเนี่ยที่มึงท้ากูเนี่ย มึงเดี่ยวกูไหมคุย บนเวที บอกลูกพี่มึงหน่อยนะเว้ย เสริมสุขกสิประเด็นนะบอกคุย โคตรแม่งไอ้ควาย
มาสี่โคตรแมงมาคุย เมื่อนั้นทำเป็นเครื่องเจ้งเครื่องเจ้งนั่งอยู่หน้าโน้ตบุ๊กบอกคุยเอ้ย มันใจมึงยังเลย เจ้าบอกว่าคอยอะ กำปั้นต่อกำปั้นบอกคุย โคตรเยอะเสือ มาสี่โคตรแมงเอ้ยบอกคุย งัวเอ้ย